อ่ะสวัสดีครับเพชรจีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้าง
ค่ะ วันนี้ก็จากการชกเกมวันนี้ก็ออกมาก็ดีใจค่ะ แต่ว่ายังออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ happy ที่เราได้รับชัยชนะค่ะ
อืม
แต่ก็ยังไม่ได้ฟิตถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะวันนี้ คือเรารู้มาวันสองวันแล้วก็มาชกเลยค่ะ แต่ก็เราก็เต็มที่ค่ะอันนี้
ไฟล์นี้นี่ร่างกายประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับถ้าให้
ก็ร่างกาย เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม
คือการฝึกซ้อมเราไม่ได้ถึงขั้นสูงสุด เรื่องการชกก็อาจจะยังไม่หนักแน่นพอ และยังไม่มีความหนักที่จะเอาเขาลงได้ด้วย เขาเป็นมวยที่ทนด้วยค่ะ แล้วก็แข็งแรง
อืมแล้วตอนแรกเราวางเกมวางแผนมันยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ตอนแรกก็วางเกมก็ไม่เร่งรีบ คือออกอาวุธแบบว่าแม่นยำแล้วก็ให้หนักค่ะ แต่ว่าเราก็ออกออกอาวุธเยอะด้วยค่ะ วันนี้คืออาจจะเป็นเราที่ออกอาวุธเยอะมากกว่า เขาเป็นป้องกันตัวเยอะมากกว่าค่ะ แต่ปกติเขาเป็นมวยที่เดินค่ะ อาจจะหนูเดินไปด้วยค่ะ เขาก็เลยอาจจะออกอาวุธลำบาก อาจจะคิดมากไปค่ะ เลยเป็นหนูที่ออกอาวุธเยอะ
อืม
ด้วย
ไฟล์ก่อนหน้านี้กับไฟล์นี้นี่เป็นไงบ้างครับการการเจอกับเซเลส
ค่ะ ค่ะ ก็ก่อนหน้านี้ที่ได้ชกไว้ค่ะ กับลาล่า ต่างจากไฟล์นี้ไหมก็ ก็แตกต่างค่ะ อย่างแรกก็เรื่องการเตรียมความพร้อมค่ะ แตกต่าง แล้วก็เรื่องการชกด้วย
อืม
ถ้าเราฟิตซ้อมมาดีเราก็มั่นใจค่ะ แต่ไฟล์นี้ก็อาจจะฟิตซ้อมไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็จะพยายามทำให้เต็มที่ แล้วก็ทำออกมาให้ดี แล้วก็ให้ให้แฟนมวยได้ได้ได้รับชมเราชกด้วยค่ะไฟล์นี้
อืมวันนี้ไม่ได้โบนัสอาจจะเป็นเพราะเวทน้ำหนักด้วยไหมครับ
ก็อันนี้ก็อาจจะ อาจจะไม่ได้ชนะน็อกด้วยมั้งคะ หรือว่าเราอาจจะออกอาวุธออกอาวุธอยู่คนเดียวด้วยค่ะ เขาไม่ค่อยออกอาวุธด้วย
อืมโดยรวมวันนี้พอใจผลงานตัวเองไหมครับ
ก็ยังยังไม่ค่อยพอใจค่ะ แต่ว่าถ้าเราได้รับชัยชนะวันนี้ถือว่าก็ก็ดีขึ้นก็ดีแล้วค่ะที่เราได้ชัยชนะวันนี้ แล้วเราก็จะกลับไปแก้ไขแล้วก็ฝึกซ้อม ฝึกซ้อมให้เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วการชกก็อาจจะออกมาดีขึ้นใช่
อืมวันนี้เห็นจุดบกพร่องของตัวเองบ้างไหมครับ
ก็เห็นเห็นเยอะค่ะ เรื่องเรื่องแรง
อืม
เรื่องแรง เรื่องความหนัก ความแม่นยำ แล้วก็เราอาจจะคิดแล้วอาจจะออกไม่ได้ตามที่เราคิดด้วย
อืม
ถ้าเราฝึกซ้อมแล้วก็มั่นใจ ถ้าเราฝึกได้ฝึกซ้อม เราอาจจะมั่นใจมากกว่านี้ มั่นใจเรื่องของการออกอาวุธ แล้วก็มั่นใจเรื่องของความหนักแน่นอนค่ะ
อืมเห็นเรามองถึงแชมป์โลกเจอกับอลิเซีย
ค่ะ
ไฟต์ล่าสุดที่เขาต่อยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็หนูก็มองว่าอยากจะขึ้นชกกับมาเลเซียถ้ามีโอกาสค่ะ เพราะว่าเขาเป็นแชมป์ แล้วก็ไฟท์ที่เขาชกกับซามิลาค่ะ หนูก็ดูดูสดเลยค่ะ
อืม
หนูก็เห็นรูปร่างอาริเซียเสียเปรียบ แล้วก็ คือสมิลาเขาสูง อาริเซียเขามีความแข็งแรง แล้วก็ใจเขาสู้มากๆค่ะ เราก็สามารถชกกับสมิลาได้ อาจจะตอนแรกมองเกมว่า ถ้าพลาดโดนหมัดก็อาจจะร่วงได้ค่ะสมิลา แต่ว่าสมิลาเขามีความสูงแล้วก็อาวุธเห็นได้ชัดกว่าค่ะ แต่อาริเซียก็แพ้เพราะว่าต้านความความใหญ่ คือข้ามรุ่นไปชกก็ต้านความใหญ่ไม่ได้ค่ะ แต่เขาสู้มากๆ แล้วก็แข็งแรงมากๆค่ะ ก็ถือว่าเขาทำได้เต็มที่แล้วค่ะ
ถามนี้เสียงเป็นไรนะทำไมเสียงแหบจังเลย
ค่ะ ก็ก่อนหน้านี้ไปร้องเพลงมาค่ะ ร้องเพลงมา เพราะว่าปกติเป็นคนชอบร้องเพลง เสียงก็เลยไปนิดนึง
อ๋อ
ไม่บอกว่าซ้อมมงซ้อมมวย
เอาร้องเพลงค่ะ
แบบซ้อมมาที่ใช้เสียง
เป็น
อ่ะวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ค่ะ ก็อยากขอขอบคุณท่านสมชายภูสวัสดิ์ค่ะ ที่ให้การสนับสนุนหนูค่ะ โดยโดยตลอดที่หนูชกค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับ แฟนมวยค่ะ ที่คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเชียร์หนูมาตลอดค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณทีมงานค่ะ แล้วก็ทางวีนัมเทรนนิ่งแคมป์ค่ะ ขอบคุณครอบครัวค่ะ ที่มาเชียร์หนูวันนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่คนที่คอย support แล้วก็อยู่ข้างๆค่ะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ ที่คอยติดตามเชียร์หนูค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ